จุดมุ่งหมายในการนำเสนอและสื่อสารข้อมูลสารสนเทศ การประยุกต์ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปในการนำเสนอและสื่อสารข้อมูลสารสนเทศตามลักษณะงานอาชีพ มีจุดหมายในการนำเสนอดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้ชมผู้ฟังเข้าใจสารสนเทศสำคัญของการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศ 2. ให้ผู้ชมผู้ฟังเกิดความประทับใจ และนำไปสู่ความเชื่อถือในข้อมูลสารสนเทศที่นำเสนอ หลักการเลือกใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อการนำเสนอและสื่อสารข้อมูลสารสนเทศ 1. ทำความเข้าใจกับงานที่ต้องการนำเสนอ ก่อนการเลือกระบบสารสนเทศมาใช้ในการนำเสนองานนั้น ต้องเข้าใจถึงลักษณะงานที่ต้องการนำเสนอก่อนว่าเป็นงานในลักษณะใด 2. เลือกโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้ เมื่อทราบลักษณะของงานที่ต้องการนำเสนอ จะเลือกระบบสารสนเทศที่เหมาะสมกับการนำเสนองานนั้น งานบางอย่างอาจใช้ระบบสารสนเทศในการนำเสนอได้หลายอย่าง 3. จัดหาเครื่องมือตามความต้องการของโปรแกรม โปรแกรมแต่ละโปรแกรมมีความสามารถไม่เหมือนกัน ขนาดของโปรแกรมก็ไม่เท่ากัน ทำให้ความต้องการของฮาร์ดแวร์ในการทำงานโปรแกรมนั้นแตกต่างกัน การใช้งานโปรแกรม ในการใช้งานนั้นนอกจากผู้ใช้จะต้องทำความเข้าใจการทำงานของฮาร์ดแวร์แล้วว่าใช้งานอย่างไร รายละเอียดการใช้งานซอฟต์แวร์ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ใช้ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อนการใช้งาน
รูปแบบการนำเสนอและสื่อสารข้อมูลสารสนเทศโดยใช้คอมพิวเตอร์ การนำเสนอแบบสไลด์พรีเซนเทชันเป็นการนำเสนอโดยใช้โปรแกรมนำเสนอ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายมาก มีรูปแบบการนำเสนอให้เลือกใช้หลากหลายแบบ สามารถเรียกใช้ตารางแผนภูมิ หรือรูปภาพประกอบ และตกแต่งด้วยสีสัน ทั้งสีพื้น สีของตัวอักษร รูปแบบฟอร์มของตัวอักษรได้ง่ายและสะดวก ในปัจจุบันสื่อนำเสนอรูปแบบสไลด์พรีเซนเทชันหรือสไลด์ หรือสไลด์ดิจิทัล มักจะสร้างด้วยโปรแกรมในกลุ่ม เช่น พาวเวอร์พอยต์ เทคนิคการออกแบบสื่อนำเสนอ สื่อนำเสนอที่ดีควรมีความโดดเด่น น่าสนใจ จะเน้นความคิด 1 สไลด์ต่อ 1 ความคิด มีการสรุปประเด็น หรือสาระสำคัญ โดยมีแนวทาง 3 ประการ ครับผม ขอบคุณครับ
3. สื่อนำเสนอต้องสะดุดตาและน่าสนใจ การใช้ภาพ เนื่องจากภาพจะช่วยให้ผู้ชมผู้ฟังสามารถจดจำได้นานกว่าตัวอักษร ดังนั้น ถ้าในสไลด์นั้นเลือกใช้ภาพถ่ายก็ควรใช้ภาพถ่ายกับภาพถ่ายทุกภาพในสไลด์ แต่ถ้าเลือกใช้ภาพวาดก็ควรเลือกภาพวาดทั้งสไลด์เช่นกัน การใช้สี การเลือกใช้สี ควรเลือกใช้สีที่ตัดกันระหว่างสีตัวอักษร สีวัตถุ และสีพื้น การใช้เอฟเฟกต์ ควบคุมการนำเสนอไม่ควรใส่เอฟเฟกต์มากเกินไป เพราะจะส่งผลให้ผู้ชมผู้ฟังสนใจเอฟเฟกต์มากกว่าเนื้อหา
เลือกโปรแกรมและอธิบายคุณสมบัติของโปรแกรมที่ใช้ในการนำเสนองานกลุ่มละ1โปรแกรมพร้อมยกตัวอย่าง หน้าตาของโปรแกรม โปรแกรม Microsoft PowerPoint เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการจัดทำสไลด์เพื่อนำเสนอหรือฉายให้กับบุคคลทั่วไปได้ดู ในปัจจุบันโปรแกรม PowerPoint ได้เข้ามามีบทบาทในการนำเสนอเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะใช้ในการนำเสนองาน การประชุม การสัมมนาตลอดจนถึงแวดวงการศึกษาก็นำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย เช่น อาจารย์ใช้เป็นสื่อช่วยสอน นักศึกษาใช้สำหรับนำเสนองานกับอาจารย์เป็นต้น จุดเด่นของโปรแกรม PowerPoint ก็คือ สามารถสร้างงานที่จะนำเสนอได้อย่างง่ายดาย สามารถใส่ภาพ เสียง ตลอดจนภาพเคลื่อนไหว ในลักษณะวิดีโอลงในสไลด์ จึงเป็นสื่อที่นำเสนอข้อมูลได้แบบมัลติมีเดีย ทำให้งานนำเสนอด้วยโปรแกรม PowerPoint ของคุณน่าชม น่าฟัง และมีความน่าสนใจมากขึ้น ส่วนประกอบของ PowerPoint พื้นที่การทำงานหลักของ PowerPoint จะมีองค์ประกอบต่างๆ เช่น พื้นที่การสร้างสไลด์ เครื่องมือสร้าง แก้ไข และส่วนประกอบอื่นๆ ดังนี้ ปุ่ม Microsoft Office Button ใช้สำหรับเรียกเมนูการใช้พื้นฐานของโปรแกรม แถบ Quick Access Toggle แถบคำสั่งด่วน เก็บปุ่มคำสั่งที่ใช้ในงานบ่อยๆ เอาไว้ แถบ Title Bar แสดงชื่อโปรแกรมและชื่อไฟล์งานที่กำลังทำงานอยู่ แถบ Context to แถบคำสั่งพิเศษที่แสดงเมื่อมีการใช้คำศัพท์บางอย่าง เช่น แทรกภาพ หรือตาราง เป็นต้น แถบ Ribbon แสดงคำสั่งที่แบ่งเป็นกลุ่มๆ เช่น Home Insert แถบ Status Bar แถบแสดงสถานะการทำงานต่างๆ เช่น จำนวนสไลด์ ชื่อเทมเพลต ภาษาของแป้นพิมพ์ ปุ่มเปลี่ยนมุมมองสไลด์ และเปอร์เซ็นต์การปรับย่อ ขยายมุม เป็นต้น
6. อุปกรณ์ดิจิตอลที่ช่วยในการนำเสนอผลงาน อุปกรณ์ดิจิตอลที่สามารถถ่ายทอดภาพและเสียงในการนำเสนอ เพื่อใช้ในการนำเสนอ มีคุณภาพมีดังนี้ 1. โปรเจคเตอร์ เป็นอุปกรณ์ฉายภาพที่ใช้ในการนำเสนอ โดยสามารถรองรับสัญญาณภาพจากคอมพิวเตอร์ เครื่องเล่น VCD เครื่องเล่น DVD เพื่อใช้ในการประชุม สามารถมองเห็นภาพ หรือข้อความได้อย่างชัดเจน 2. Visualizer เป็นอุปกรณ์ฉายภาพระบบดิจิตัลประเภทหนึ่ง ซึ่งพัฒนามาจาก Overhead หรือเครื่องฉายข้ามศีรษะ อุปกรณ์นี้เหมาะสำหรับใช้ในการนำเสนอต่างๆ โดยเฉพาะครูอาจารย์ที่สอนหนังสือ